วันนี้ในโลกของความมั่นคงและการป้องกันประเทศมีอาวุธหลายประเภทที่เปลี่ยนแปลงวิธีการต่อสู้ทางอากาศอย่างสิ้นเชิง แต่หนึ่งในระบบที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดและได้รับการยอมรับจากทั้งนักบินผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง ไปจนถึงกองทัพต่างๆทั่วโลกก็คือขีปนาวุธไพฮอนรุ่นที่ สาม และรุ่นที่ สี่ อาวุธปลายแหลมที่ถูกพัฒนาขึ้นในอิสราเอล และกลายเป็นหนึ่งในขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่ทรงพลังที่สุดในโลกความสำเร็จของมันไม่ได้หยุดอยู่แค่การปกป้องน่านฟ้าอิสราเอลเท่านั้น แต่ยังถูกเลือกเข้าประจำการโดยหลายประเทศรวมถึงประเทศไทย โดยย้อนกลับไปในช่วงสงครามเย็น อิสราเอลเป็นประเทศเล็กที่ต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันรอบด้านการสูญเสียเครื่องบินและนักบินในสงครามตะวันออกกลางทำให้กองทัพอากาศอิสราเอลตระหนักว่า พวกเขาไม่สามารถพึ่งพาเพียงการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศได้อีกต่อไปอาวุธที่ต้องใช้ในสนามรบจริงจำเป็นต้องถูกออกแบบมาเพื่อสอดคล้องกับยุทธวิธีและประสบการณ์ที่เฉพาะตัวของอิสราเอลเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศสมัยใหม่ในประเทศเล็กแห่งนี้บริษัท Rafael Advanced Defense Systems จึงได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการสร้างขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่สามารถตอบสนองต่อความต้องการนั้น หลังจากความสำเร็จของตระกูลรปุยที่เป็นพื้นฐานการเรียนรู้รุ่นต่อมาอย่างไพวูสามก็ถือกำเนิดขึ้นในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่เพียงแค่เป็นการอัปเกรด แต่เป็นการก้าวกระโดดไปสู่มาตรฐานใหม่ของการรบทางอากาศ มันถูกออกแบบให้เป็นขีปนาวุธระยะสั้นแบบอินฟราเรด heat seeker ที่มีความแม่นยำสูงและสามารถโจมตีเป้าหมายจากหลายมุม ไม่จำเป็นต้องพุ่งตามท้ายเครื่องบินศัตรูเสมอไป Python สามกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมในสมรภูมิจริง โดยเฉพาะในสงครามเลบานอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ที่นักบินอิสราเอลใช้ขีปนาวุธรุ่นนี้ยิงสกัดกั้นเครื่องบินซีเรียได้อย่างแม่นยำ ความน่าเชื่อถือของมันทำให้หลายประเทศเริ่มสนใจ และหนึ่งในนั้นคือประเทศไทย กองทัพอากาศไทยได้บรรจุ Python สามเข้าสู่ยุทโธปกรณ์เพื่อใช้งานร่วมกับเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ฟาเคยซึ่งเป็นกำลังหลักของฝูงบินไทยในยุคสมัยนั้น ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้มอบความมั่นใจให้นักบินไทยว่าพวกเขามีอาวุธที่สามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่เมื่อเทคโนโลยีการบินพัฒนาอย่างรวดเร็ว ขีปนาวุธรุ่นใหม่ก็ต้องก้าวตามไปเช่นกันการปรากฏตัวของระบบต่อต้านการตรวจจับและการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ความต้องการขีปนาวุธที่สามารถโจมตีได้แม้ในสถานการณ์ซับซ้อนเพิ่มขึ้นนี่คือจุดเริ่มต้นของ Python สี่ขีปนาวุธรุ่นถัดมาที่เปิดตัวในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มันถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะสั้นที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก Python สี่มาพร้อมพร้อมกับความสามารถแบบ Perspex และ แอล โอ แซด หมายความว่ามันสามารถล็อกเป้าหมายได้จากเกือบทุกมุม นักบินไม่จำเป็นต้องบินไล่หลังศัตรูอีกต่อไปเพียงแค่มองไปที่เป้าหมายผ่านหมวกนักบินที่มีระบบเล็ง ตัวขีปนาวุธก็พร้อมพร้อมจะพุ่งออกไปทันทีความสามารถนี้เปลี่ยนโฉมหน้าการดวลกลางอากาศอย่างสิ้นเชิง เพราะศัตรูแทบไม่มีโอกาสหลบหนีที่สำคัญ Python สี่ยังมีความคล่องตัวสูงสุดสามารถทนแรงจีได้มากกว่า หกสิบ จี ซึ่งเกินขีดจำกัดของมนุษย์และเครื่องบินทั่วไป การเคลื่อนที่ที่รวดเร็วและแม่นยำของมันทำให้แทบไม่มีเป้าหมายใดหลุดรอดเมื่อถูกเล็งสำหรับประเทศไทย กองทัพอากาศได้เลือก Python สี่ เพื่อเสริมขีดความสามารถของฝูงบินแจสลบสามสิบเก้าแกรดกินที่ทันสมัยที่สุดการผสมผสานระหว่างเครื่องบินรุ่นใหม่กับขีปนาวุธรุ่นนี้ทำให้ไทยมีศักยภาพในการปกป้องน่านฟ้าเทียบเท่ากับชาติชั้นนำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั่วโลก Python สาม และ Python สี่ ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธ แต่เป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมด้านการป้องกันประเทศอิสราเอลพิสูจน์ให้เห็นว่าแม้จะเป็นประเทศเล็กแต่ด้วยประสบการณ์ในสนามรบจริงและความมุ่งมั่นในการพัฒนาเทคโนโลยี ก็สามารถสร้างอาวุธที่กลายเป็นมาตรฐานโลกได้ และสำหรับไทยเองขีปนาวุธเหล่านี้ไม่เพียงแค่เพิ่มพลังการรบ แต่ยังเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความมั่นใจให้กับกองทัพอากาศและประชาชนว่าประเทศมีเกราะป้องกันที่ทันสมัย